สวัสดีค่ะ นิตามาแล้วค่ะ วันนี้ day ที่ 57 แล้วนะคะ ของเส้นทางรวยเวอร์ชั่นที่ 3 ที่นิตาออกมาแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ นิตาเรียนรู้จากครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะ ครูเป็นผู้ให้ค่ะ วันนี้ทริคง่ายๆของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ไม่ใช่เรื่องยากเลย ถ้าคุณคิดจะเปลี่ยนแปลงนะคะ คนเรานะอยากจะทำธุรกิจค่ะ เพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวของตัวเอง แต่จะมีธุรกิจไหนนะคะ ที่มันสร้างรายได้ให้คุณแม้แต่คุณป่วย แม้แต่คุณหยุดงาน แม้แต่คุณไปเที่ยว แม้แต่คุณพาครอบครัวออกไปสถานในที่ต่างๆ คุณสามารถทำงานได้ทุกที่ คุณสามารถส่งต่อเรื่องราวดีๆ แล้วก็ธุรกิจแบบนี้ให้กับคนได้ทั่วโลกนะคะครูสิตาตั้ง TSMU ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของธุรกิจนี้ค่ะ และธุรกิจนี้ใช้ร่วมกับ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ดึงดูดเรื่องราวสิ่งดีๆ ดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนา และดึงดูดธุรกิจรวยร้อยล้านได้ในพริบตาเมื่อคุณเปิดใจที่จะเข้ามาเรียนรู้ค่ะ อะไรก็ไม่ยากเกินความสามารถของคุณนะคะ แค่คุณเปิดใจที่จะเรียนรู้ค่ะ คนทุกคนนะมีอาชีพค่ะทุกคนเติบโตแล้วก็ฝันใฝ่ที่จะเรียนเก่งๆเนาะที่จะมีอาชีพที่ดี ที่จะมีครอบครัวที่น่ารัก ที่จะมีคนที่รักและเรารักเขามากๆ อยู่ร่วมกันไปจนตลอดชีวิต ดูแลกัน ดูแลกันและกันไปตลอดชีวิตค่ะ อาจจะมีน้อยหรืออาจจะมีไม่มาก หรืออาจจะมีมากมายสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นความสุขค่ะ ความรัก การเงิน การงานสุขภาพ และการคืนสู่สังคมค่ะ คุณอยากจะคิดว่า คุณอยากคิดหรือว่าคุณคิด คุณเคยฝันไหมคะ ว่าฉันอยากจะไปบริจาคเงินสักครั้งละล้าน ฉันอยากจะไปนั่ง วิปัสสนาในที่เงียบๆ ฉันอยากจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ที่มีคนรักฉันและฉันรักเขา คุณอยากมี Passive Life แบบนี้ไหมคะ ลองเข้ามาเรียนรู้กับ TSW ค่ะ วันนี้การส่งต่ออาชีพบางคนอาจจะมีอาชีพอยู่แล้วนะคะ แต่ถามว่าการส่งต่ออาชีพของคุณให้รุ่นสู่รุ่น สู่รุ่น และสู่อีกรุ่นได้ไหมคะ บางครั้งอาชีพบางอย่างมันหายไปจากโลกใบนี้ค่ะ อาชีพบางอย่างมันขาดตอนไปค่ะ เพราะไม่มีการรับช่วงแม้แต่พ่อจะให้ลูกสืบทอดกิจการของตัวเองยังยากเลยจริงไหมคะ ต่อแต่นี้ค่ะ TSMU จะเป็นระบบขายของออนไลน์ที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนทั่วโลกค่ะ เพราะครูพัฒนาทุกภาษาบนโลกนี้นะคะ ลองเข้ามาเปิดใจเรียนรู้กันค่ะ แล้วคุณก็จะรู้ว่าคุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ง่าย ๆ บนโลกออนไลน์ค่ะ แล้วเจอกันใน day ต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ รักทุกคนนะ